สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเองนะครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Jude Bellingham ครับโดย Jude Bellingham ร่างนี้นะครับจะเป็นร่าง Showtime อีกแล้วนะครับ ตันประมาณ 105 นะถ้า boost โค้ชชาบี้แนวทางการอัพต่างๆ มีอยู่ในช่อง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับสามารถเข้าไปดูได้นะ แต่อันนี้ผมอัพแบบว่าเน้นค่าพลังไส้ในที่ผมคิดว่าจำเป็นสำหรับผมนะครับ ก่อนที่จะไปรีวิวนะก็ขอบคุณเจ้าของ ID มากๆนะครับน้องเขาส่งมานะ แต่น้องเขาไม่อยากแสดงตัวหรือว่าแสดงตัวตนนะครับให้เครดิตต่างๆ แต่ก็ขอขอบคุณน้องชายมากๆนะครับที่ส่ง ID มานี้มาให้รีวิวนะ boost ที่น้องเขาใส่ติดตัวมานะจะเป็น boost นี้นะ แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้เพิ่ม boost นะเป็น boost passing นะครับผม มาดูวีนี้ครับวีนี้ร่างนี้ผมจะใช้แนวทางการอัพประมาณนี้นะ ถ้าอยากเปลี่ยน boost ใหม่ก็สามารถเข้าไปดูในช่องได้นะ มีแนวทางการบอก boost อยู่นะครับ 11 8 4 10 1 8 นะครับ จะอัพเป็นสายกลางๆนะ เพราะว่ามาในสไตล์ box to box นะ อาจจะไม่ได้เด่นเกมรุกมากนะ อาจจะมีจังหวะช่วยเกมรับด้วยนะครับ โดยเบลลิงแฮมร่างนี้นะครับจะมีส่วนสูงอยู่ที่ 186 ครับ อายุ 21 นะครับ ถนัดเท้าขวานะครับผม เล่นให้กับสโมสรมาดริดครับ เล่นให้ทีมชาติอังกฤษนะครับ มาในสไตล์ box to box ตำแหน่งที่เล่นน่าจะเป็นตำแหน่ง AMF แล้วก็ CMF ครับ ตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นตำแหน่ง CMF นะครับ แต่ถ้าจับยืน AF ก็ต้องปรับแต่งโค้ชสักเล็กน้อยนะครับสำหรับเบลลิงแฮมนะครับผม overall ก่อน boost 99 ครับ boost แล้ว 104 ครับ มีค่าพลังเกมรุก 85 ครับ ball control 91 ครับ dribbling 86 การไปกับบอล 92 ส่งสั้น 91 ส่งยาว 89 นะจบสกอร์ 82 ลูก heading 72 ครับ ลูกโค้ง 67 นะครับ ค่าพลังเกมรับนะครับ 84 แย่งบอล 85 ความดุดัน 86 การช่วยเกมรับ 85 นะครับ มี speed 90 ครับ speed ต้น 81 ครับ kicking power 91 ครับ jump 73 ความแข็งแกร่ง 80 ครับ balance 81 stamina 94 ใช้ 2 เท้า very high ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ 2 เท้าได้ดีอยู่แล้วนะสำหรับ Jude Bellingham นะครับ ร่างเก่าก็ใช้ 2 เท้าดีนะครับ สกิลที่ได้มามี double touch ครับ lightning shot ครับ long range shooting ครับ first time shot สกิลphenomenal finishing เนี่ยก็คือ จบสกอร์แบบเขาเรียกว่าหันหลังยิงได้ดีนะครับ two passing outside curler แล้วก็ track back แล้วก็มีสกิล blocker แล้วก็ fighting spirit นะ สกิลที่ควรใส่เพิ่มเติมสำหรับผมนั้นจะเป็นพวกสกิล one touch pass นะครับสำหรับวีนี้นะครับ แล้วก็ใส่พวกสกิล long range curler เสริมเข้าไปก็ได้นะเผื่อมีจังหวะแบบว่าได้ไปปั่นหน้ากรอบนะ แล้วก็ใส่พวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสกิลถ้าใส่เป็นตัวสำรองก็ใส่เป็น super sub เสริมมาก็ได้นะครับ หรือสกิลกับตรงกับตันอะไรพวกนี้เสริมเข้าไปให้ก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเร็วมากนักนะครับสำหรับวินิซิอุสจูนเอ้ยไม่ใช่ Jude Bellingham ร่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มดีกว่าครับว่าจูดร่างนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหน มาในร่าง box to box จะเก่งเหมือนร่างเก่าหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับผ มมาครับส่องฟอร์มจูดกับจูดร่างนี้มาในสไตล์ box to box นะซึ่งเป็นสไตล์ที่ผมไม่ชอบนะผมขอบอกไว้ก่อนนะใครติดตามผมมานานน่าจะรู้นะว่าผมไม่ค่อยชอบกองกลาง box to box นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าบางจังหวะมันเติมเกมรุกบางจังหวะมันเติมเกมรับมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเชี่ยมันขาดตำแหน่งที่แบบยืนปักหลักหรือว่ายืนโซนที่เราแบบมั่นใจได้เลยว่ามันจะอยู่ตำแหน่งนี้ในช็อตนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าบางช็อตมันก็เติมมาเกมรุกบางช็อตมันก็ลงมาช่วยเกมรับนะใครที่แบบชอบกองกลาง box to box หรือสายพลังงานนะผมว่าวีดีร่างนี้ตอบโจทย์นะเป็นตัวหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าเป็นสายพลังงานดีๆตัวหนึ่งเลยนะไม่ว่าจะเป็นจังหวะการส่องไกลหรือว่าเซตเกมให้เพื่อนมีจังหวะช่วยเกมรับดีๆเป็นหลายจังหวะนะครับแต่อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ตัดจังหวะเกมรับมาเยอะสักเท่าไหร่นะมีจังหวะปั้นเพื่อนหรือว่าจังหวะพาสบอลออกด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้วยความที่เป็นร่างที่ยังหนุ่มยังแน่นนะครับค่าพลังความอึดอะไรอย่างนี้ก็จะเยอะนะครับแล้วก็เป็น box to box ที่มีความเร็วนะครับแล้วก็ คล่องตัวนะครับแล้วก็จ่ายบอลได้ดีนะมีค่าพลังจบสกอร์แถมมาเล็กๆน้อยๆด้วยนะสำหรับจูดร่างนี้ส่วนตัวผมว่าเหมาะสำหรับใครที่ชอบนะครับ full มาดริดหรือว่าใครที่ชอบ full ทีมชาติอังกฤษหรือใครที่ชอบ Jude Bellingham ร่างนี้อยู่แล้วนะแบบ ถ้าส่วนตัวเทียบกับร่างเก่านะครับที่เป็น hole player ส่วนตัวชอบร่าง hole player มากกว่านะรู้สึกว่าร่างนั้นมันแบบ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่ามันสไตล์มันเหมาะกับจูดดีซึ่งเป็นโฮอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเป็นจูดร่างนี้มันก็ได้นะอยู่ที่คนชอบมาส่วนตัวอาจจะไม่ค่อยได้ชอบมากนะครับสำหรับจูดร่างนี้นะครับแล้วก็มากับ skill พิเศษนะครับ skill ยิงหักเขาเรียกว่ายิงท่ายากได้ดีมากขึ้นนะแต่ส่วนตัวผมว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะด้วยความเป็นสไตล์ box to box นะมันไม่มีจังหวะที่คอยแบบได้จบสกอร์มากนักนะแต่แบบบางช็อตถ้าเราจับไปเป็น AMF แล้วก็ตั้งค่าโค้ชสักเล็กน้อยอาจจะมีจังหวะได้ส่องเพิ่มเติมมากขึ้นนะแต่ ส่วนตัวไม่แนะนำนะแนะนำว่าให้ยืนประมาณตำแหน่ง CMF นะครับจะดีมากๆสำหรับทางด้าน Jude Bellingham นะครับผมนี่ก็เล่นชิ่งกับวีนี้ได้นะสำหรับผมว่าแจ่มอยู่นะก็โอเคอะแต่แบบถ้าให้เลือกจริงๆชอบร่างเก่ามากกว่านะครับแต่ถ้าใครไม่มีร่างเก่าก็สามารถตามล่าร่างใหม่มาไว้ใช้งานได้นะแต่ถ้าใครมีร่างเก่าอยู่แล้วผมว่าข้ามได้นะครับสำหรับจูดร่างนี้นะส่วนตัวผมชอบร่างเก่ามากกว่านะ นี่ครับมีการช่วยเกมรับบ้างดักบอลบ้างบางจังหวะนะแล้วก็เซตเกมขึ้นไปให้เพื่อนนะช่วยทั้งเกมรับเกมรุกนะครับสำหรับจูดร่างนี้เหมาะสำหรับสายพลังงานตรงกลางนะถ้าใครชอบเนี่ยนะ ไวทีนอะไรอย่างเงี้ยนะคอยวิ่งไล่แบบพลังงานตรงกลางสนามนะครับวิ่งแบบกดดันให้ฝ่ายตรงข้ามออกบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่การวางบอลอะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีนะสำหรับจูดนะ ประมาณนี้นะครับทุกคนใครที่อยากไปดูนะว่าจูดร่างนี้ผมจะตัดเกรดประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจูดร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่จะดีมากน้อยแค่ไหนข้อดีข้อเสียอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Jude Bellingham ร่างนี้ส่วนตัวผมว่าผมชอบร่างเก่ามากกว่านะถามว่าร่างนี้มันดีไหมมันก็ดีแหละแต่ว่า skill ที่ได้มาติดตัวแล้วก็ boost ที่ได้มามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมมันตันแค่104ร่างเก่ามันตันตั้ง106นะครับผมนะผมชอบร่างเก่ามากกว่านะครับแต่ส่วนตัวถ้าใครแบบว่าไม่เคยมีจูดจริงๆก็ตามล่าได้แหละแต่ว่าสไตล์อาจจะขัดใจหน่อยนะหลายคนอาจจะชอบจูดแบบ hole player มากกว่าอะไรพวกนี้นะครับส่วนตัวผมก็ชอบจูด hole player มากกว่านะครับพอเล่นจริงๆแล้วก็มีจังหวะที่วิ่งไล่บอลแบบหวดวิ่งไล่ทั้งเกมอยู่นะเป็นตัวพลังงานนะครับช่วยวิ่งไล่บอลทั้งเกมรับเกมรุกนะครับยิ่งมาในสไตล์ box to box นี่คือวิ่งมั่วเกือบทั่วสนามนะครับผม ถามว่าเล่นแล้วมีความรู้สึกยังไงส่วนตัวก็ใช้ได้อยู่ครับไม่ได้แย่นะส่วนตัวก็ไม่ได้แบบปลื้มขนาดที่จะแบบว่าต้องไปตามล่าเพื่อที่จะมีในทีมได้ขนาดนั้นนะสำหรับวินิร่างนี้สำหรับผมให้อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะขอตัดเกรดอยู่ที่ประมาณ8เต็ม10นะถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งแหละถ้าใครชอบแบบกองกลาง box to box นะครับที่สามารถส่องไกลได้ดีนะข้อเสียสำหรับผมนะน่าจะเป็นพวกสไตล์นี่แหละแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรความคล่องตัวก็ไม่ได้เยอะมากนักนะครับสำหรับ Jude Bellingham แล้วก็ค่าพลังจบสกอร์อาจจะไม่ได้หวือหวามากนักนะ82นะครับแล้วก็ลูกโค้งน้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้จะเหมาะกับการเอาไปจบสกอร์มากนักนะสำหรับเบลลิงแฮมนะแต่ส่องไกลผมว่าก็ได้ผลอยู่นะด้วยความที่มี kicking power ที่91เลยนะสำหรับ Jude Bellingham นะส่วนตัวแพ็คนี้ผมว่าข้ามได้ไหมส่วนตัวถ้าใครไม่ได้แบบตามล่าปีกสาย momentum dribbling อย่างวินีอยู่แล้วนะผมว่าข้ามได้นะตัวจูดมันมีอนาคตผมว่าน่าจะมีร่างที่ดีกว่านี้แล้วก็โรดี้นะโรดี้ก็โดนกักนะจูดก็โดนกักนะกักหลายตัวมากๆนะครับยิ่งแบบเป็นจูดนี่คือโดนกักทั้ง skill ที่ได้มานะ skill พิเศษที่ได้มาแล้วก็กักทั้ง boost ที่ได้มานะครับสุดเรียกว่าไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่สำหรับผมนะถ้าได้มาเป็น hole player มี boost ดีๆนะครับแล้วก็ได้ skill พิเศษอันนั้นมานะโอ้โหแจ่มแมวแจวเรือแน่นอนนะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว Jude Bellingham นะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์นะครับมีช่องทางการติดต่อติดตามเหมือนเดิมนั่นก็คือช่องทาง Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับลิงก์ด้านล่างฝากเข้าไปกดติดตามฝากเข้าไปกด Follow กันทุกช่องทางเลยนะถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้คำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมหรือข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับฝากกดตามฝากกด follow กันด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับไว้เจอกันครับผม